สมพงษ์อุมะวันครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
ครับวันนี้ฟังข่าวดีๆก่อนกันแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่เรื่องข่าวที่โอดอทซึ่งถือว่าเป็น1อำเภอ1ทุนหรือทุนโอดอทนะครับที่นักเรียนเราได้รับทุนจากรัฐบาลไปศึกษาต่อนะครับจากการที่ไปศึกษาต่อแล้ว10 ปีที่ผ่านมามีผลอย่างไรบ้างนะครับท่านศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับครับอาจารย์ครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็บอกว่าจากการผลการวิจัยเพื่อติดตามผลการประเมินโครงการ1อำเภอ1ทุนหรือทุนโอดอทนะครับตั้งแต่รุ่นที่1ถึงรุ่นที่4 10 ปีที่ผ่านมานั้นนะครับก็รัฐบาลนั้นลงทุนในเรื่องของการงบประมาณโครงการนี้นะครับ 13,000 ล้านบาทนะครับก็มีนักเรียนทุนจบการศึกษากว่า 3,000 คนนะครับเป้าหมายของโครงการนี้ก็คือการเปิดโอกาสให้เด็กที่ครอบครัวมีฐานะยากจนมีรายได้ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปีนะครับได้เข้าศึกษาในระดับสูงขึ้นนะครับแต่จุดอ่อนก็คือไม่มีการกำหนดเงื่อนไขต้องชดใช้ทุนเปิดโอกาสให้นักเรียนยุติการศึกษาในต่างประเทศกลับมาศึกษาต่อในประเทศได้และขาดการรับรองการทำงานของนักเรียนทุนภายหลังสำเร็จการศึกษานะครับขณะที่สาขาวิชาและประเทศที่นักเรียนเลือกไปศึกษาไม่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นอันนี้ก็เป็นผลการวิจัยนะครับจากการศึกษาข้อมูล การมีงานทำของผู้รับทุนรุ่นที่1รุ่นที่2ภายหลังสำเร็จการศึกษานะครับก็พบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ 73.70 นะครับทำงานในภาคเอกชนรองลงมาเป็นร้อยละ 11.93 อยู่ในภาครัฐและก็ร้อยละ 10.73 ศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นนะครับซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์ก็มองความคุ้มทุนของโครงการนี้ว่าการลงทุนในระยะปัจจุบันนั้นอยู่ในภาวะขาดทุนเพราะผู้รับทุนส่วนใหญ่นะครับทำงานในภาคเอกชนนะครับทั้งนี้รัฐจะต้องเป็นผู้ลงทุนแต่กลับได้ผลตอบแทนน้อยอันนี้ก็คือเรื่องของผลการวิจัยนะครับเรื่องของบ้านพักครูเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากที่มีการประชุม5องค์กรหลักเรียบร้อยแล้วขณะนี้ก็สู่การปฏิบัตินะครับโดยท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านการุณสกุลประดิษฐ์นะครับก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยังผู้อำนวยเขตผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศนะครับให้สำรวจสภาพบ้านพักครูในโรงเรียนในสังกัดสพฐนะครับซึ่งก็มีประมาณ 30,000 กว่าแห่งนะครับก็ให้ตรวจดูว่ามีการชำรุดเสียหายอย่างไรจากนั้นก็จะทำการประเมินราคาในการซ่อมแซมนะครับซึ่งสพฐก็จะวางแผนจะซ่อมบ้านพักครูในปี 2559 และปี 60 โดยจะแบ่งออกเป็นเฟสๆนะครับปี 2559 นั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงงบประมาณบางรายการมาใช้ในการดำเนินการนะครับส่วนปี 2560 สพฐก็จะตั้งงบประมาณสำหรับใช้ซ่อมแซมบ้านพักครูที่ชัดเจนต่อไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจสำหรับคุณครูนะครับก็จะได้ซ่อมแซมบ้านพักครูสักทีหลังจากสมซ่อมานานแล้วนะครับท่านสมชัยอุมะวัน ส่งข่าวมาบอกว่ายินดีและดีใจนะครับนะบอกว่าวันนี้นะทางท่าน ปริญญาธรเสนาพร้อมกับคณะผู้บริหารนะครับก็ได้มีการจัดโครงการบ้านสร้างบ้าน 89 หลังคืนความสุขสู่ลูกสพฐเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 นะครับโดยสพม 22 ก็มีโครงการสร้างบ้านเพื่อนักเรียนที่ยากจนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยและก็ชำรุดทรุดโทรมหรือไม่มั่นคงแข็งแรงนี้จำนวน 3 แห่งนะครับ 3 แห่งก็จะมีพิธีมอบในวัน 2 วันนี้นะครับเช่นกำหนดพิธีมอบให้กับเด็กหญิงอัญญาน่านโพสีนักเรียนชั้นม 2/2 โรงเรียนรามราชพิทยาคมของท่านวีระดีแนบเนียนในวันนี้ครับ 2 ธันวาคมเวลา 14:09 น.แล้วก็จะมอบให้เด็กหญิงวราพรแสงดีนักเรียนชั้นม 3/1 โรงเรียนดงมอนวิทยาคมในวันศุกร์ที่ 4 ธันวาคม 2558 เวลา 9:29 น.และก็เด็กหญิงเอื้องฟ้าคนเพียรนักเรียนชั้นม 2/1 โรงเรียนเหล่าประชาอุทิศ อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารในวันศุกร์ที่ 4 ธันวาคมเวลา 11 นาฬิกานะครับก็ขอเชิญผู้บริหารทุกท่านร่วมทำพิธีมอบบ้านในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันการแต่งกายแต่งด้วยเสื้อสีเหลืองขอบคุณท่านผอ.ทิพวรรณเสนจันทิชัยนะครับส่งข่าวมาแต่เช้าเลยสำหรับเรื่องนี้นะครับ วันนี้นะครับก็คณะกรรมการประเมินผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เลื่อนวิทยาฐานะเป็นเชี่ยวชาญนะครับวันนี้ก็จะประเมินคุณครูพรศักดิ์วงศ์ศิริตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับเวลา 10 นาฬิกานะครับขณะเดียวกันทางสาวิทยาเขตสายน้ำโขง 7 โรงเรียนนะครับก็จะมีการแข่งขันคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนสาวิเขตสายน้ำโขงนะครับที่โรงเรียนอุเทนพัฒนางานนี้ท่านบรรจงศรีประเสริฐไพโรจน์กิติศรีวรพันธ์ทิพวรรณเสนจันทิชัยอภิเชษสุนทรสปีละดีแนบเนียนและก็สนั่นเมตุลาก็จะนำทีมนักกีฬามาทำการแข่งขันคัดเลือกที่โรงเรียนอุเทนพัฒนาคึกคักกันแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับส่วนวันพรุ่งนี้ 3 ธันวาคมครับอุเทนพัฒนาก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในห้วยน้ำเย็นเกมที่สนามโรงเรียนอุเทนพัฒนายิ่งใหญ่อลังการในวันพรุ่งนี้นะครับขณะเดียวกันครับทางท่านสมชัยอุมวันก็ขอเชิญคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา การศึกษาขั้นพื้นฐานของสพม 22 ครับประชุมในวันพรุ่งนี้ 9 นาฬิกาช่วงประชุม 4 เพื่อที่จะเตรียมการแข่งขันกีฬาของสพม 22 นะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันครับวันนี้ไม่ใช่วันนี้ครับพันเอกอภิเชษฐ์รานอกครับรักษาราชการผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 210 นะครับก็จะมีการกำหนด ซ้อมสวนสนามนักศึกษาวิชาทหารเพื่อที่จะเตรียมการที่จะจัดพิธี กระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหารนะครับในวันศุกร์ที่ 4 ธันวาคม 2558 เวลา 14 นาฬิกาบ่าย 2 โมงนะครับที่สถาน สถานที่หน้ากองบังคับการมณฑลทหารบกที่ 210 ค่ายพระยอดเมืองขวางนะครับก็จะมีนักศึกษาวิชาทหารไปทำการซ้อมที่หน่วยฝึกต่างๆนะครับแล้วหลังจากนั้นวันที่ 4 ธันวาคมก็จะไปทำพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหารนะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับสวัสดีครับ
ครับผมครับถ้ายังไงนี่เรื่องของหวดประหยัดพลังงานของท่านผู้การคมศิลป์ศรีมนศักดิ์โรงเรียนปิยมหาราชาลัยซึ่งเป็นผลงานการวิจัยของเด็กนักเรียนนะฮะ โอ้ณเวลานี้นะฮะกำลังลงสู่พี่น้องประชาชนเพื่อที่จะไปให้กลุ่มที่เขามีความชำนาญอยู่แล้วอย่างเช่น เราไปที่บ้านดงต้องนะฮะนั่นบรรดาพี่น้องก็ทำดีมากๆเลยแล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี้ก็ไปที่หมู่6บ้านคำเตย ท่านผู้ใหญ่เมืองทองศรีหา ซึ่งมีคุณชำนาญทุมสารนะฮะเป็นผู้ประสานงานนี้สุดยอดเลยนะเพราะชาวบ้านก็มีความชำนาญอยู่แล้วทีนี้เอาแนวคิดใหม่ไปให้เขาไม่ให้เขาดีใจนะฮะแล้วก็จะได้มีการพัฒนาในส่วนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะฮะก็เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นี่ ผมว่าในเรื่องของการกระจายความรู้สู่ชุมชนเป็นเรื่องสำคัญเรื่องการตลาดยังไม่พูดถึงครับมีคนมาขอซื้อลงพร้อมขอซื้อหวดประหยัดพลังงานไม่มียังไม่มีครับแต่ถ้าหากจะซื้อเสื้อผ้าราคาถูก